ซึ่งก็คงจะต้องมีการตกลงเงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบิตคอยน์นะครับที่ทรัมป์ตั้งชื่อของตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ TikTok ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับทรัมป์กำลังทำการกระตุ้นเศรษฐกิจ ของสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบและเปิดสงครามที่เรียกว่าสงครามทางการค้านะครับหลักกีดกันทางการค้าขึ้นภาษีต่างๆ เพื่อหลักสิ่งเดียวหรือวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน Return One More อีก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการเริ่มศักราชใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับโดยมีประธานาธิบดีคนใหม่ ชื่อโดนัลด์ทรัมป์เป็นรอบที่2ทรัมป์ comeback ทำเนียบขาวยิ่งใหญ่ฮะเปิดตัวบิตคอยน์ตามชื่อของทรัมป์นะครับเข้าพิธีสาบานตน Market Cap เกือบ 5.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าที่ ผู้นำสหรัฐอเมริกาคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์เปิดตัวสกุลเงินคริปโตทรัมป์นะครับรับการ comeback เข้าทำเนียบขาวสุดฮึกเหิมนะครับ ก่อนวันสาบานตนนะครับพิธีฮือฮาบิตคอยน์ทรัมป์ จุดหนึ่ง ค่า Market Cap เกือบ 5.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นัก วิจารณ์ชี้หน้าละอายเปิดตัวคริปโตของตัวเองแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนสาบานตนไม่ต่างจากการใช้ตำแหน่งประธานาธิบดี เพื่อทำเงินเข้ากระเป๋าของตนเอง นะครับแล้วก็เฮกันลั่นเมื่อ TikTok กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง หลังทรัมป์ประกาศจะทำการช่วยเหลือ <coughs> TikTok เริ่มกลับมาให้บริการในสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้ คือทรัมป์ได้สัญญาจะผ่อนผันการประกาศใช้กฎหมายแบนทันที ที่สาบานตนเข้าดำรงตำแหน่ง นะครับบอกว่าการตรงๆเราไม่มีทางเลือกเราจำเป็นจะต้องมีการปกป้อง TikTok ทรัมป์ระบุในการปราศัยพร้อมยืนยันว่าสหรัฐอเมริกาจะผลักดันกิจกรรมการค้า เพื่อทำให้แอปพลิเคชันแชร์วิดีโอสั้นที่มีผู้ใช้กว่า 170 ล้านคนไม่ต้องมีการถูกปิดตัว นะครับปรากฏการณ์ผู้ลี้ภัยชาว TikTok หลบหนี ไปใช้ในแอปพลิเคชันเซียว หงซูนะครับท่ามกลาง สงครามเย็น TikTok ซึ่งล่าสุดดุเดือดเข้มข้นไปเรื่อยๆ user ของสหรัฐอเมริกาพาการอพยพออกจาก TikTok ลี้ภัยไปแอปของเสี่ยงหงซูหรือ Red Note ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันจีนอีกตัวหนึ่งซึ่งปรากฏการณ์เช่นนี้กำลังถูก ขนานนามในประเทศจีนว่าคือการ ขบวนการตื่นรู้ของโลกตะวันตก TikTok แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ใหญ่กำลัง เตรียมตัวที่จะปิดแอปพลิเคชันของตัวเองนะครับเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา ฉบับ พระราชบัญญัติที่สั่งแบนแอปพลิเคชันตัวนี้ที่โจไบเดนลงนามมาเป็นกฎหมายตั้งแต่ปีที่แล้วและมีผลเริ่มทำการบังคับใช้ นะครับ แรงจนฉุดไม่อยู่ฮะ เหรียญมีนทรัมป์นะครับมูลค่าพุ่งถึง 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาด้านเมียไม่ตกเทรนเปิดตัวคริปโตฮะ มีลาเนีย ซึ่งเป็นชื่อของตนเองคริปโตของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา นะครับ ราคาพุ่งต่อเนื่อง ล่าสุดมูลค่าตลาดโดยรวมทะลุ 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่ทรัมป์จะสาบานตน รับตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกานะครับ ขณะที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็ไม่ตกเทรนด์เปิดตัวเหรียญคริปโตที่ใช้ชื่อของตนเอง มูลค่าบิตคอยน์ของทรัมป์พุ่งขึ้นถึง 73% มาอยู่ที่ 46.06 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในช่วงเช้า ตามเวลาของทวีปเอเชีย ซึ่งทำให้มูลค่าการตลาดเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 9,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับขณะที่ ปริมาณการซื้อขายในรอบ 24 ชั่วโมงฮะ เป็น volume เนี่ย trading volume เนี่ยนะครับแตะ 42,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว สหรัฐก็คึกคักครับปรากฏว่ามีการส่ง National Guard นะครับเข้าทำการ ติดตามนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์ ในการสาบานตนนะครับผู้นำต่างชาติหลายชาติโดยเฉพาะชาตินิยมขวาจัดตบเท้าเป็นสักขีพยานแต่ไร้เงา EU อังกฤษฝรั่งเศสและก็เยอรมนี สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า สหรัฐอเมริกา มีรายงานส่งทหาร National Guard รวม 8,000 นายติดอาร์มแขนพิเศษนะครับเพื่อปกป้องพิธีสาบานตนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่ โดนัลด์ทรัมป์ที่กรุงวอชิงตันดีซีสื่อสหรัฐอเมริกาชี้ทำลายประเพณีการเมืองของสหรัฐอเมริกาเชิญผู้นำต่างชาติเข้าร่วม พบรายชื่อแขกผู้นำเป็นนักการเมือง ประชานิยมขวาจัดส่วนใหญ่มาจาก แดนลาตินอเมริกาไร้เงามหาอำนาจตะวันตก โปรเสรีภาพและประชาธิปไตยทั้ง EU อังกฤษนะครับฝรั่งเศสเยอรมันรวมทั้งแคนาดาด้วย นะครับในขณะที่ EU มีการเลื่อนข้อตกลงหยุดยิงในวินาทีสุดท้ายอ้างฮามาสไม่ส่งตัวประกันชุดแรก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าข้อตกลงหยุดยิงที่กาซารอคอยมันกันมายาวนานมีอันต้องเลื่อนออกไปในวินาทีสุดท้าย เมื่อเบนจามินเนทันยาฮูประกาศว่ากองทัพอิสราเอลจะไม่หยุดยิงจนกว่าฮามาสจะส่ง รายชื่อตัวประกันชุดแรกที่ทำการปล่อยตัวขณะที่ฮามาสอ้างเหตุผลด้านเทคนิค ทำให้แจ้งชื่อนั้น ล่าช้าและต่อมาฮามาสก็มีการปล่อยตัว ประกันนะเป็นผู้หญิงทั้งหมด3คนหลังหยุดยิงเริ่มมีผลกต.กระทรวงการต่างประเทศจี้ส่งคืนคนไทยอีก8คน กลุ่มฮามาสนะครับปลดปล่อยชาวตัวประกันอิสราเอล3คนแรกกลับบ้าน ขณะที่ฮามาสปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์90คนเป็นการแลกเปลี่ยนข้อตกลงหยุดยิง เฟสแรก ที่เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วานนี้ในการเคลื่อนไหวที่จุดประกายการยุติสงครามที่กำลังทำลายล้างดินแดนฉนวนกาซาและกระพือความขัดแย้งไปทั่วตะวันออกกลาง มานานกว่า15เดือน นะครับเรื่องของความกล้าหาญและใจเด็ดหมอคนหนึ่งในไต้หวัน แชร์คลิปวิดีโอนะครับทำหมันตัวเอง ทำชาวเน็ตอวยยศให้เป็นผู้กล้าหาญที่สุด ศัลยแพทย์ชาวไต้หวันคนหนึ่งกลายเป็นข่าวดังหลังแชร์คลิปวิดีโอขณะกำลังทำการผ่าตัดทำหมัน ให้กับตัวเองลงโซเชียลมีเดีย โดยอ้างว่าเพื่อทำเป็นของขวัญให้กับทางภรรยา นะครับเฉินเหวยหนุงนะครับซึ่งเป็นคุณหมอประจำ ศัลยกรรมพลาสติกแห่งหนึ่งในกรุงไทเป นะครับและเป็นคุณพ่อลูกสามกลายเป็นที่โจษจันในสื่อสังคมออนไลน์หลังจากที่ได้แชร์คลิปดังกล่าวบน Facebook และ Instagram คุณหมอท่านนี้บอกว่าสาเหตุที่ทำหมันก็เพื่อที่จะเกิดความสบายใจของภรรยา และเพื่อให้มั่นใจว่า ขั้นตอนทุกอย่างไม่มีข้อผิดพลาดเขาจึงตัดสินใจลงมือผ่าตัด ให้กับตนเองนะครับในขณะที่ BYD มีการเปิดตัว เรือนะครับบรรทุก รถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก BYD เปิดตัวผู้ผลิต รถไฟฟ้า ยักษ์ใหญ่จากจีนเปิดตัว เรือบรรทุกยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยอม รองรับนะครับรถยนต์ได้ถึง 9,200 คัน เรือบรรทุกยานยนต์ลำนี้มีชื่อว่า BYD Shenzhen ซึ่งตั้งตามสำนักงานใหญ่แห่งแรกของบริษัท BYD ตัวเรือมีความยาว 219 เมตร กว้าง 37.7 เมตร สามารถแล่นด้วยความเร็วสูง 18.5 นอต หรือ 34.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ซึ่ง BYD Shenzhen เป็นเรือบรรทุก รถยนต์ลำที่ 4 ของ BYD และทางบริษัทมีเป้าหมายจะผลิต เรือรุ่นดังกล่าว 8 ลำภายในปี 2062 เพื่อตอบสนองแผนการบุกตลาดโลก เรื่องของบิตคอยน์ทรัมป์ นะครับแล้วก็บิตคอยน์ของภริยาทรัมป์ นะฮะก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากทำตลาดได้ในระยะเวลาสั้น 9,000 กว่าล้าน เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับ ซึ่งทรัมป์ก็ทำบิตคอยน์ขึ้นมานะฮะก่อนที่จะเข้าพิธีสาบานตนดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเพียง1วัน นะครับขณะเดียวกันก็มีการ ตั้งบิตคอยน์ขึ้นมาชื่อเมียของตัวเองซึ่งเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งด้วย นะครับ ฝ่ายตรงข้ามทรัมป์ก็บอกว่าทรัมป์ใช้วิธีนี้นะครับสร้างรายได้เข้ากระเป๋าให้กับตัวเอง นะก่อนจะดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นะฮะซึ่งบิตคอยน์ที่ชื่อว่าทรัมป์นะจะเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมากฮะเพราะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และกระตุ้นการเงินของทรัมป์ให้ดีขึ้น ที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของ TikTok นะครับซึ่งทรัมป์ก็ประกาศชัดเจนนะหลังจากที่ TikTok โดนแบนโดยพระราชบัญญัติ นะครับควบคุม สินค้าหรือการหลักการกีดกันทางการค้าของสหรัฐอเมริกานะครับยุคสมัยของโจไบเดนทรัมป์ประกาศอีกครั้งที่จะให้ TikTok นั้นฟื้นคืนชีวิตขึ้นมา สาเหตุหลักๆที่เป็นเช่นนั้นนะ ก็เพราะว่า TikTok โดยส่วนใหญ่ต่อต้านโจไบเดนและหันมาสนับสนุนทรัมป์ การสนับสนุนทรัมป์จึงส่งผลทำให้ทรัมป์จะต้องมีการ สนับสนุน TikTok ต่อไปก็จะต่ออายุ TikTok ให้ อยู่ในอย่างน้อย 30 วันเข้าไปฮะ 90 วันนะครับที่ TikTok จะขยายตัวให้ทรัมป์จะขยายตัวให้กับ TikTok นะครับเพื่อที่จะใช้บริการได้ต่อไปนะซึ่งก็คงจะต้องมีการตกลงเงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบิทคอยน์นะครับที่ทรัมป์ตั้งชื่อของตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ TikTok ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับทรัมป์กำลังทำการกระตุ้นเศรษฐกิจ ของสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบและเปิดสงครามที่เรียกว่าสงครามทางการค้านะครับหลักกีดกันทางการค้าขึ้นภาษีต่างๆ เพื่อหลักสิ่งเดียวหรือวัฒกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน Return One More อีกรอบหนึ่งนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น